สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะผมวันนี้ครับกสิพาพี่น้องเบิงควายงามๆราคาดีเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ที่อำเภอภักดีชุมพลนะครับจังหวัดชัยภูมิ มาอยู่ที่คอกควายพี่โจ้นะครับผมวันนี้ทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามนะครับมาเปิดอยู่หลายตัว นะครับผมเดี๋ยวจังใดผมสิเข้าไปสอบถามข้อมูลนะครับว่าเพิ่นสิเปิดราคาไงแน่นะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยพี่
ครับผมผม โจนะครับ อยู่อำเภอภักดีชุมพลครับคอกควายงามจอเจริญทรัพย์ครับผมอยู่ พิกัดอยู่บ้านโนนศิลาทองตำบลบ้านเจียงครับ อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิครับ
วันนี้มีโอกาสได้มาเบิงควายงามทางชัยภูมิ นะครับพาหน่วยซีมาเบิงมีอยู่หลายตัวนะพี่เนาะ
ครับผมมีอยู่หลายตัวอยู่ประมาณเกือบสิบตัว
เกือบสิบตัวใครที่เปิดมีราคาทุกเปิดกันทุกตัว
ครับ แม่นครับมีราคาทุกตัวครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นแม่ลูกก็มี
ครับแม่ลูกก็มี
แม่พันธุ์ก็มีแม่สาวก็มี
แม่พันธุ์ก็มีแม่สาวก็มีครับ
อ่าในส่วนเอกสารนี่คอยให้พี่น้องมาเบิงเนาะ
ได้ครับได้ครับก็ให้มาเบิง
เพราะว่า ตามที่คุยกันนอกรอบเอกสารอยู่ทั้งบ้าน
แม่นครับ
แต่ว่าตัวไหนมีเอกสารก็คือคอยบอกกัน
ได้ครับ
เอาตัวแรกก่อนเลยนะครับนี่
ครับตัวแรกนี่เป็นลูกสาวปานซีพีครับ
ตัว
เอ้ยลูกสาวปานสุรินทร์
ตัวแรกนี่เป็นแม่พันธุ์เป็นลูกสาวของ
ปานสุรินทร์
ป่านสุรินทร์
ครับลูกที่สองในท้อง
อ๋อแม่พันธุ์มีแต่งตั้งชื่อบ่พี่
อ่าเป็นแม่คำคูนครับตัวนี้
แม่คำคูณลูกสาวป่านสุรินทร์เนาะ
แม่นครับยาวครับควายตัวนี้
ก็คือเป็นลูกที่สองที่ว่าประกันท้อง
สูง ประกันท้องครับ
ท้องแก่แล้ว
ครับท้องแก่แล้วครับแปดเดือนแล้วครับ
ของพ่อได้พี่
อ่าพอเทพมงคลครับของเซียนบินบรบือครับ
ของพี่บินเนาะคือผสมจริงมากเพียงเลย
ครับผม แมนครับโค้มโตมาครับ
คือมีรับรองจากพี่บินเลย
ครับผม
ใบเอกสาร
ใบเอกสารมีครับครับ
มี จักเดือนละพี่ที่ทองไว้
แปดเดือนครับ
แปดเดือน
ครับ
แม่คำคู่นี่สูงอะไรไหมครับ
สูงร้อยสี่สิบเก้าครับ
ร้อยสี่สิบเก้า
ตอนนะตอนนี้เลยนะครับ
ก็คือบรรลุร้อยสี่แปดเนาะ
แมนครับบ่หลุดเลยครับ
บรรลุร้อยสี่แปด
ครับ
ควายลูกสองในท้อง
แมนครับ
ของเทพมงคล
ครับ
อ่ะมาเบิ่งความงามของแม่พันธุ์เอาตัวใหญ่ก่อนเลยนะครับผม
ครับ
หน้าตาอัตลักษณ์ชัดเจนมุ้ยตำหนิเนาะพี่เนาะ
บ่ครับบ่มีตำหนิครับ
ควายมุ้ยตำหนิแม่พันธุ์ตัวนี้
ครับ
จุดเด่นของเพิ่นก็คือ
ลำตัวยาวครับ
ลำตัวยาวสูง
สูงครับหน้าเขาเปิดดีหน้าคม
หน้าเขาเปิดหน้าคมสวยผิวหนังเนื้อหนังดีเนาะ
อัตลักษณ์ ครับผิวหนังดีอัตลักษณ์ชัดเจน
นี่ครับผมผู้ใดที่ว่าตามหาแม่พันธุ์ใส่ใหญ่ๆ นะครับผมไปพัฒนาต่อในท้องก็คือของเทพมงคล
ครับ
นะครับแปดเดือนแล้ว
ครับ
เกิดจากการผสมจริง
แมนครับ
อ่ะให้พี่น้องเบิ้งรอบๆกันก่อน นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งเล็บเพิ่นเล็บดีเนาะพี่เนาะ
ครับเรียบดีครับ
นะครับเบิ้งเล็บเพิ่น เบิ้งโอกเผาครับสวยครับตัวนี้
ครับ
อันนี้ก็สิมีราคาเปิดให้กัน
มีครับมีครับ
มีราคาเปิดให้พี่น้องได้ฟังนำเลยเนาะ
ครับมีราคาอยู่
เพื่อพี่น้องมักนำแล้วก็เอาไปพัฒนาต่อ
ครับ แมนครับให้พี่น้องมาคุยกันหน้าคอกครับตัวนี้
มาเบิ้งตัวจริงกันได้เนาะ
แมนครับให้มาเบิ่งตัวจริงก่อนค่อยว่ากันครับตัวนี้
คันขอฟังราคาได้เลยครับ
ราคานี่กะสิอยู่วัง งาน หกร้อยห้าสิบคะแนนไปฮอดเจ็ดร้อยคะแนนนี่แหละครับบ่แพงครับ
อืมก็คืออยู่ที่
อยู่งานนี่แหละ
อ่าหกแสนหาถึงเจ็ดแสน
แม่นครับแม่นครับ
ที่ว่าราคาสิเปิดไว้
แม่นครับแม่นครับ
แต่ว่าก็ให้อยากให้พี่น้องมาเบิ้งตัวจริงกันดีกว่ามาเบิ้งตัวจริงแล้วก็มาอ่าตรวจสอบเอกสารกัน
แม่นครับ แม่นครับ
อยากเน้นชมตัวจริงหน้าคอกเนาะ
แม่นครับ
สำหรับแม่พันธุ์นี้อ่าตัวแรกของเฮา
ครับ
แม่คำคูณนะครับสูงร้อยสี่สิบเก้า
ครับร้อยสี่สิบเก้าครับ
ปกติน่าจะฮอดร้อยห้าสิบอยู่เนาะ
แม่นครับท้อง
เพราะว่าเพิ่นท้องแก่แล้ว
ท้องแก่แล้วมันก็สิดึงคมลงนะครับ
แต่ว่า หลังจากคลอดแล้วผมว่าน่าจะฮอดร้อยห้าสิบอยู่
ครับร้อยห้าสิบ
เพราะว่าเป็นลูกสองเนาะ
แม่นครับ
ควายลูกสองในท้อง
ครับ
อันนี้ทางฟาร์มทางพี่เพิ่นก็มีราคาไว้อยู่บ่เกินบ่เกินเจ็ดสิบ
ครับบ่เกินครับ
บ่เกินเจ็ดสิบอ่าเจ็ดแสน
ครับ
เนี่ยสลับแม่พันธุ์ใส่ใหญ่ของเพิ่นนะครับสูงร้อยสี่สิบเก้าประกันทองเทพมงคลของพี่บิน แปดเดือนแล้ว อ่ะจูงท่าเดินท่าย่างให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงพี่
ครับ
นี่ครับสำหรับแม่พันธุ์ตัวแรก นะครับมีราคาเปิดนะครับเปิดไว้ให้เราเอาเอาเบอร์โทรศัพท์ก่อนพี่เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าหกครับ สามเก้าห้า สามหกห้าหนึ่งครับ
อันนี้เป็นเบอร์ของพี่โจยเนาะ
แมนครับเป็นเบอร์ของพี่ครับผมส่วนมากสิไปไปกับกับชลบุรีชัยภูมิครับ
อ๋อ คือพี่ทำงานอยู่เชียงบุรีอยู่ข้างไหน
แมนครับผมมีธุรกิจอยู่ชลบุรีครับ
อืมแต่ว่าก็ติดต่อได้ตรงได้เลย
แมนครับ
โอเคครับผมแม่พันธุ์ตัวแรกที่ว่าเขาเอามาให้พี่น้องเบิ้งนำ
ครับ ครับ
สูงร้อยสี่สิบเก้า
ครับ
นะครับมีราคาอยู่บ่เกินเจ็ดแสน
ครับ
ที่ว่าประกันทองของอ่าเทพมงคลไว้
ครับ
เดี๋ยวเราไปเบิ้งตัวต่อไปกันเพราะว่ามีหลายตัวนะผม
ครับ
มาเบิ้งนะครับตัวต่อไปกันนะครับอันนี้เป็นควายสาวเนาะพี่เนาะ
ครับผมควายสาวฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมได้ตั้งชื่อป่ะครับนี่
เอ่อน้องหมูซีพีครับ
น้องหมูซีพีเป็นลูกของใครพี่
ลูกดาวซีพี
เป็นลูกดาวซีพี
แม่เป็นปานสุริน
แม่สายป่านสุริน
ครับแม่ถุงทอง แม่เพื่อนน่ะสูงร้อยห้าสิบสองครับ
อืม เห็นอันนี้คือเขาเห็นแม่ที่มาชัดเจนเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
แต่ว่าเอกสารเพิ่นบ่มี
แม่นครับเพื่อนบ่มีใบครับ
บ่มีใบให้แต่ว่าที่มาที่ไปชัดเจนอยู่
แม่นครับ แม่นครับ
แม่เพิ่นนี่สายป่านสุริน
แม่นครับแม่เพื่อนสายปานสุริน
น้องน้องหมูสิพี่
ครับน้องหมูซีพี
เหมือน
มันอ้วนนะครับเออ
อ้วนเหมือนหมูด้วยพี่
แมนมันอ้วนคือหมู
ปียักเดือนครับนี่
เอ่อปีเจ็ดเดือนครับ
ปีเจ็ดเดือน
แมนครับปีเจ็ดเดือน
โอ้ฟันน้ำนมอยู่เนาะอยู่ครบ
แมนครับ
สูงไรนะพี่
สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวก
ก็สิวางสันบางเลี่ยมก็ได้ร้อยสี่สิบสองบางเลี่ยมก็ได้ร้อยสี่สิบเอ็ด <laughs> แมนครับบ่หลุดร้อย
แต่ว่าบุรุษร้อยสี่สิบ เพื่อ พี่น้องอยู่ทางไก่เนาะ
ครับ
อยากเขาเบิ่งตัวจริงกัน
แมนครับ
สี่บ่ได้ผิดหวัง
ครับ
ก็คือบุรุษร้อยสี่สิบ
แมนครับ
ความงามของเพิ่นเด่นกับเนื้อหนังพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่เนาะ
ครับ
อัตลักษณ์หน้าสวยนะครับเบื้องหน้าเขาเปิด
ครับ
หัวหนงนุ่นดี
ครับ
นี่ครับ อกบักเผาแข้งขา อันนี้คือลงสนามได้เลยนะพี่เนาะ
แมนครับตอนแรกว่าสิทำเนื้อทำตัวไปลพบุรีนี่แหละครับ
อืม
ครับ
นี่ครับเบื้องแข้งขาเพิ่นนะครับ เป็นเจ้าเนื้อพอนะพี่เนาะ
ครับเจ้าเนื้อครับ
เจ้าเนื้อนะครับพง
คือเอาไปเป็นแม่บอกได้ครับ
เพราะว่าเบิ้งเอาโลดพี่น้องครับตอนแรกว่ามันควายผูครับตอนแรกมันหนาใหญ่ครับ <laughs> ขวนดีพร้อมนะพี่น้องครับขวนดี อ่ะเบิ้งเล็บเพิ่นสวยครับเล็บสวยหางเป็นพัวนะพี่เนาะ
ครับหางพวกเงาดีลามดีครับ
บ่มีตำหนิหยัง
บ่มีครับ
นะครับนมสีเต่าให้พี่น้องเบิ้งเอา
ครับ
ถ่ายใหญ่ถ่ายมะนาวตัดถ่ายนี่ครับผมเบิ้งเอา สวยครับสวยเน้นชมตัวจริงนะพี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าคันพี่น้องมักน้ำนะครับผมอันนี้เปิดไลน์นะพี่
ตัวนี้ว่าไว้ สี่แสนแปดครับ
สี่แสนแปดหมื่นเนาะ
ครับผมวัน
เป็น เกรดควายงามแล้ว
ครับ
นะครับเพื่อพี่น้องที่ว่าเห็นแล้วอย่าเอาไปปั้นต่อ
ครับ
อ่ะเบื้องโครงสร้างเพิ่นนี่ครับสมาธิดี นะครับมีการผ่านการฝึกสมาธินะครับที่ดีแล้วอ่าเอาเบื้องขาหลังนิดนึงครับดันขาหลังให้พี่น้องเบื้องท่ายืนจัดท่ายืนอ่านี่ครับผมอ่ะ นี่ครับ
นิดนึงลูก อันนี้นึงนิดนึง
หนาไงพี่น้องครับนี่สาวสวยตัวนี้ฟันนมอยู่ครบ เอาผู้ใดที่ว่าเห็นแล้วนะครับอยากเอาไปปั้นต่อ น่องหมูเนาะ
ครับน้องหมูซีพี
หมูซีพีนะครับลูก
ครับ
ดาวซีพี
แมนครับบ่มีใบ
แม่ โมมีใบแต่ว่าแม่นี่
มาเบิ้งโตเลย
แม่นี่สูงร้อย
ร้อยห้าสิบสองครับ
อ๋อนะครับผม
แม่แม่ถุงท้องครับ
เนี่ยถุงทองเนาะ
ครับ
สี่แสนแปด
แมนครับสี่แสนแปดหมื่นบาทครับ
ที่ว่าเปิดราคาไว้ สี่แสนแปดหมื่น
ครับ
เอาคันสนใจก็ลองโทรมาต่อรองพูดคุยกัน
ได้ครับ
ตอนได้ให้เรา
ต่อกันได้คือเก่าครับ
นะครับผมต่อกันง่ายนะครับเนาะ
ครับโอ้โตหักได้เลยนี่ครับ
<laughs> นี่เป็นลูกรัก
แม่นครับลูกรัก
แต่ว่าคันพี่น้องมาขอแบ่งกันยีแบ่งให้เรา
แม่นครับมันต้องแบ่งทุกตัวเลยครับเพราะว่าคันว่าบ่แบ่งนี่ย่านเป็นแนวอื่น <laughs>
<laughs> อ่ะเพื่อพี่น้องเห็นแล้วมักน้ำพี่น้องครับ
ครับ
เอาจูงพี่จูงจูงท่าเดินให้พี่น้องเบิ้ง
ครับอ่ะลูกมา
ค่อยๆจูงเดินไปครับนี่
ไป หมูเอ้ย
สวยครับสวยตัวนี้ครับผมเป็นเกรดควายงามแล้วนะครับเพราะว่ามีโครงสร้างที่ใหญ่ ควายสาวนะครับแต่ว่าสูงร้อยสี่สิบบวกไปแล้ว พี่เพิ่นเปิดไว้ที่สี่แสนแปดหมื่น เดี๋ยวเราไปเบิ้งนะครับตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งตัวต่อไปกันนะผมเป็นควายสาวหน่อยนะพี่เนาะ
ครับ แมนครับควายสาวหน่อยลูกล้านห้าแสน
ลูกเจ้าล้านห้าแสน
ครับตัวนี้บ่มีใบ
บ่มีใบเนาะพี่เนาะ
ครับเป็นควายผู้เฒ่าเลี้ยงครับ
แต่ว่าคันตัวไหนมีใบคือมีใบแท้
แมนครับ
คันบ่มีใบเขาก็บอกว่าบ่มีใบ
แมนครับ
อันนี้อายุเพิ่น
สิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือน
ครับ
ควายสาวหน่อยสิบสี่เดือน
ครับ
สูงไรเลยพี่
สีดอกเล้าดีครับสูงร้อยสามสิบสองครับ
ร้อยสามสิบสองเนาะ
ดิมันมันมือวานในวัดเบื้องนี่มันไปทางร้อยสามสิบสองร้อยสามสิบสามหมดแล้วครับ
อืมก็ร้อยสามสิบสองบวกเนาะพี่เนาะ
ครับร้อยสามสิบสองบวก
โครงสร้างมาดีเลย
ครับยาวดีครับท้ายดีครับ
เพิ่นเด่นของเพิ่นกับความลำตัวเนาะ
แมนครับลำตัวยาวครับ ลำ
กระดานเขาใหญ่
ครับแมนครับเขาเปิดกว้างดีครับ
นี่ครับเขาใหญ่ดี เขาเปิดนะครับเขายังไม่จับเหลี่ยมเดียว
บอครับบอ
เป็นควายน้อย
ครับค่อยหน่อยอยู่ครับ
นะครับผมนาเขาเปิดสวย
ครับ
อ่ะคอขาดี
ครับอกบักเผาไงครับ
บ่มีตำหนิยัง
บ่มีตำหนิครับ
คันตัวใดมีตำหนิก็บอกผมนะพี่น้องอ่า
ได้ครับได้ครับ
พี่พี่น้องเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งตัวจริง
ครับ
นะครับผมแข้งขาดี
ท้ายสวย ครับ
ลำตัวยาว
ครับ
อ่ะเบิ่งท้ายหางสวยเนาะ
ครับ
นี่ครับผมผู้ใดที่อยากได้โคนหางนี่ล้นมือเลยพี่น้องครับนี่ นะครับโคนหางใหญ่หางเป็นพวงงามหู้
ครับ เขาหาบ
ขวัญตกสวงพร้อมเนาะ
ครับ
นะครับขวัญดีขวัญเล่าแตกพี่น้องครับขวัญสวย
ครับ
เป็นขวัญมงคลนะครับผม น้องอันนี้น้องครับพี่
น้องสีทองครับ
น้องสีทองไว้สิบสี่เดือน
ครับสิบสี่เดือน
สูงร้อยสามสิบสองบวก
ครับร้อยสามสิบสองครับ
ตัวนี้เปิดไลน์เลยพี่
ตัวนี้เปิดไว้แสนหกครับ
แสนหกหมื่นเนาะ
ครับผมแสนหกหมื่น
ต่อได้ที่เขา
ได้ครับต่อได้ครับ
นะครับผู้ใดที่ว่าอยากไปพัฒนาต่อโครงสร้างถือว่ามาดีพี่น้องครับ
แมนครับ
เพราะว่าเพิ่นเป็นควายน้อยอยู่
ครับ
แต่ว่าสูงร้อยสามสิบสองบวกแล้ว
ครับ
นอกจากความสูงเพิ่นยังได้ความยาวพร้อม
ครับ
อย่าเบิ่งท่ายืนท่าอย่างเชื่องสมาธิดี
ครับ ครับ
นะครับผมเอาผู้ใดที่ว่าสนใจตัวนี้ก็ลองโทรมาต่อรองพูดคุยกัน
ครับ
พี่โจเปิดไว้ที่แสนหกหมื่น
แมนครับ
ต่อรองราคากันได้
ครับ
ไปเดี๋ยวเราเบิ่งตัวต่อไปกันนะครับผมเอาครับผมหลังจากที่เบิ่งแม่พันธุ์แม่สาวใหญ่ๆไปแล้วนะครับอยู่ในคอกก็มีอีกนะพี่เนาะ
ครับผม
มีอยู่หลายโคมไหมลูก
ครับ
อันนี้เอาโคมไม่ลูกโคมนี่ก่อน
ครับ
เป็นลูกสาวเฮ้
ครับลูกสาวของป๋าปัง
ลูกสาวปังไปเร็วมีเอกสารอยู่เนาะ
เอกสารหายครับผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดหาย
อืมไม่มีเอกสาร
แม่นครับผู้เฒ่าคนเลี้ยงนะเพิ่นเฮ็ดหายครับ
ครับผม
ครับแม่นี่ก็สิเป็นสายอ้างครับผ่านรอบเก่าเจริญไปครับถึงผ่านรอบเก่าเจริญไป
อ่า
ผสมแล้วลูกสองเดือน
ผสมแล้ว
ครับอ่าผ่านรอบเก่าเจริญไปรอบนึงแล้วครับ
เป็นท้องที่ไหนพี่
ครับ
ท้องที่ไหนในท้อง
อ่า ในท้องนี่เป็นท้องที่สองครับ
ควายลูกแรก
ครับควายลูกแรกครับ
สูงไรพี่
สูงร้อยสามหาครับ
ร้อยสามสิบห้าเนาะ
ครับ
ลูกสาวสองเดือนกว่า
แม่นครับสองเดือน
ในท้องก็คือเขาผสมอยู่ในฟาร์มเขา
สองเดือนกว่า แม่นครับผสมเอาหมอหมออยู่แถวบ้านเนี่ยแหละครับ
ครับผ่าน
ครับ หมอสมพงษ์
ผ่านรอบไป
ผ่านแล้วครับ
ผ่านรอบเรียบร้อยแล้ว
ครับไม่มีปัญหาครับ
นายจะติดแล้วเนาะ
แม่นครับนายติดแล้วล่ะครับ
เพิ่นเป็นควายสายอีสานเขาบอกครับแม่พันธุ์เพิ่น
แม่นครับควายสายอีสานครับ
นะครับผม
ครับอกบักเผาอัตลักษณ์ชัดเจนครับ
สูง สูงร้อยสามสิบห้าเอาลองเข้าไปในคอกเบิ้งพี่เดี๋ยวให้พี่น้องจูงเข้าไป
สามหะ ครับ ได้ครับ
อ่า หมุนรอบเบิ่งถ่ายเบิ่งอย่างให้นมดีเนาะ
เมียนครับโอ้น้ำนมเพิ่นดีครับ น้ำนมเพิ่นโอ้ผมถ่ายคลิปลงสตอรี่จนคนสะอ่อน
<laughs> นมนมสี่เต่าเนาะลูกสาวก็ถือว่าเก่งอยู่
ครับ ครับถ่ายดีครับสูงขวาขายาวเหยียดเลยครับ
นะครับ เป็นลูกสาวปังไปเร็ว
ครับ
นะครับผม คนไม่รู้คนนี้ว่าไว้ไรไม่ได้พี่
แม่ลูกคมนี่ว่าไป สิบสามหาครับหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
ครับผม
แม่สูงร้อยสามสิบห้า
แม่นครับ
ลูกสาวไว้สองเดือนครึ่งสองเดือนกว่า
ครับ
แล้วก็ให้ท้องที่สองผสมให้แล้ว
ครับผมผสมเก่าเจริญครับมีใบเนี่ยครับ
มีใบให้เนาะ
ครับ
ในท้องก็คือมีใบก็จะเลื่อนให้
ครับ
ผ่านรอบแล้ว
คือ ครับคือควายตัวนี้ผู้เฒ่าเพิ่นไปเอาได้มาน้ำผู้เฒ่าเพิ่นมากว่ามันน้ำนมดี
ครับ
แล้วก็มันอ้างครับ
อ่างใหญ่
ครับบัดนี้
ใจลูกดี
ครับมาที่นี่เนี้ยผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงควายนะครับเพิ่นก็บ่ได้สนใจใบบันไดื
อ มแต่ว่าเพิ่นก็ว่าของ
ครับ ลูก
ผสม
แม่นครับผสมปัง
ผสมปังไว้แท้
ปลาปังครับแม่นครับ
แต่ว่าลูกสาวเพิ่นก็ถือว่าเก่งพี่น้องครับเนี่ย
แม่นครับเก่งเก่งครับ
อาจุงจุงจุงล่อล่อลูกมาไกลพี่
ครับ
นะครับผมเพราะว่าเพิ่นอาจจะห่วงลูกแน่หน่อย
ครับ
เนี่ยลูกสาวสีเหลืองสวยแต่รักชัดเจนเนาะ
ครับแม่นครับอัตลักษณ์ชัดเจนครับ
ก็คือแม่ลูกคนนี้ไม่ตำหนิยัง
แม่นครับขวัญซ่อง
ขวัญคูสองทางเนาะ
ขวัญ แม่นครับขวัญครูซ่องทางครับ
ลำตัวยาวขวัญหลายขวัญตกสวงทรายพร้อม
ครับ
นะครับขวัญดี
ครับ
เอาผู้ใดที่ว่าอยากได้คมนี่นะครับ
ครับ
พี่โจเปิดไว้แสนสามหมื่นห้าพัน
แม่นครับ
ต่อรองกันได้
ครับผม
นะครับหรือว่าจะของเบิ้งตัวจริงกันได้ก่อน
ครับ
ขนาดให้นมลูกอยู่กับเนื้อหนังดีเนาะแม่พัน
ครับผม
กินจริง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ้งคมต่อไปกันนะครับผม
ครับ
มาเบิ้งกันต่อนะผมเป็นคมไม่ลูกเนาะ
ครับผมคมแม่ลูกครับ
ที่ว่า ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สาม
ประกันทอง
ประกันทองครับ
แม่พันธุ์นี่ไม่ซื้อป่ะครับนี่
แม่กำไรครับ
แม่กำไรเพิ่นเป็นสายเลยพี่
ครับ แม่กำไรนี่เป็นสายอีสานครับ
สายอีสาน
ครับ
ลูกอ่า
ลูกเป็นลูกเพชรมงคลครับ
ลูกชายเนาะ
ครับลูกชายเพชรมงคล
ลูกชายเม็ดเพชรมงคล
ผู้ใดอยากเอาไปจับสัตว์ กำลังเป็นนุ่มน้อย
จักปีแล้วพี่
ประมาณสิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือน
ครับแม่ท้องแปดเดือน
แม่ท้องแปดเดือนเนาะสูงไรพี่เนี่ย
ท้อง ท้องพอฝนหลวงของค่ายงัวใหญ่โค้มโตมา
อืม ผสมจริง
ครับผสมจริงโยอำนาจเจริญครับ
พอพันจ่าอำนาจเจ้าผลหลวง
ครับเพราะ แมนครับเจ้าฝนหลวง
มีเอกสารครบ
มีเอกสารครบครับ
ทั้งลูกแล้วก็ในท้อง
ครับ แมนครับ
ลูกเพชรมงคล
ครับลูกเพชรมงคลครับ
นะครับสิบห้าเดือน
ครับผม
ในท้อง ในท้องแปดเดือนแล้ว
ในท้องแปดเดือนเหรอครับ
แม่สูงอะไรครับพี่
แม่สูงร้อยสามสิบแปดครับ
ร้อยสามสิบแปด
ครับ ถ้าผู้ใดหาควายหนาเขาเปิดดีๆเราก็
อาจุง
ยาวๆเสียครับแม่นี่เลยครับ
แล้วลองลองลองตอนมาพี่ตอนตอนนา
ครับ
ตานาเขาไม่พี่น้องเบิ้ง โคไม่ลูกโคไม่เปิดไลน์นะพี่
โคมนี่บอกครับ โคมนี่เปิดไว้ แสนเก้าครับ
แสนเก้าหมื่นเนาะ
ครับครับ
หรือว่าสีแยกแต่ลูกก็ได้
แม่นครับแยกก็ได้ครับ
แยกแต่ลูกเอาไปจับสัตว์คุ้มฝูง
ได้ครับ
ได้ให้กัน
ได้ครับได้คือกันครับ
นะครับผมแต่ว่าเปิดซื้อสองในสามไปแสนเก้าหมื่น
ครับผม
แต่ตอนได้ค่อยเขาเบิ้งตัวจริงกันเนาะพี่เนาะ
ครับผมครับ
เพราะว่าละเอียดอาจจะบ่ชัดเจนมันใดเพราะว่าอยู่ในคอก
ครับ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งกันต่อพี่มาคอกนี่กัน
ครับ
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ประกันท้อง
ครับ
เป็นแม่พันธุ์ประกันท้อง ท้องของพ่อได้พี่
ตัวนี้บ่ครับ
ครับผม
ตัวนี้ท้องเบิ่มครับ
ทองเบิ่มพันล้าน
ครับซื้อดอกอ้อครับ
แม่ แม่ดอกอ้อ
แม่นครับแม่ดอกอ้อ
สายใดครับนี่
แม่ดอกอ้อนี่ก็เป็นสาย สายอีสานนะครับ
สายอีสาน
ครับสูงร้อยสี่สิบครับ
สูงร้อยสี่สิบ
อ่างไงครับ
ท้องพ่อเบิ่มพันล้าน
แม่นครับท้องพอเบิ่มพระล้านแปดเดือนแล้วคือกันครับ
ท้องแก่กัน
แม่นครับ
ควายลูกแรกตรงไหนครับ
แม่นครับควายลูกแรก
อืม
ครับ
แต่ว่าหางเพิ่นนี่ขาวเนาะ
หาง หางเป็นดอกครับหางขาวหางแซม
หางดอกหางขาว
ครับ
นะครับก็คือบอกกันไว้เลย
ครับ
เพื่อพี่น้องบ่ ได้ถือนะครับแต่ว่าเอาไปรุ่นลูกเบิ่มพันล้านนี่เบิ่งเอาแต่ว่าก็เนี่ยเป็นหางแซมขาวบ่ได้ดอกขาวเลยเนาะ
ครับ
เป็นแซมขาวน้อย
ครับ
อมหางอม
ครับ
นะครับผมแต่ว่าอ้างดี
อ้างดีครับอ้างดีก็เลยว่า
นะครับ
พ่อก็เลยมักพ่อก็เลยเอาเขามาไว้ก่อนว่าห้าลูกมัน
เพื่อรุ่นลูกเนาะ
แม่นครับรุ่นลูกมัน
รุ่นลูก หาง
เพิ่นเป็นควายอ่างครับแต่ว่าจริงๆนี่คือ จากหน้าตานี่เพิ่นน่าสิมีเรามีก่อมาแล้วล่ะครับหน้าตาหน้าผากเพิ่นเนี่ย
อืมน่าจะพัฒนามาแล้ว
แม่นพัฒนามาแล้วเพราะว่าเพิ่นหน้าคมกับบานดีนะครับ
ครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนเพิ่นเนาะ
ครับ แม่นครับ
เนี่ยครับตีตีนใหญ่พร้อมนะครับเบิ่งตีนเพิ่น
ครับ
ตีนก็ตีนก็ลายเนาะตีนใหญ่ดี
ครับ ครับ
นมสีเต้า
นมซีเต่าครับ
ก็คืออ่าเป็นตำเนียงเพิ่นก็คือหางอมขาวเนาะ
แม่นครับหางอมขาว
แต่ว่าประกันทองแก่แล้วของเบิ่มพันล้าน
แม่นครับมีใบครับ
มีใบเอกสารครบ
ครับ
แปดเดือน
ครับ
สูงร้อยสี่สิบนี่เปิดหลายนะพี่
ตัวนี้บ่ครับตัวนี้เปิดไว้ สิบห้าหมื่นครับ
แสนหาหมื่น
แม่นครับแสนห้าหมื่นครับ
นะครับกับตอนที่เขา
ครับต่อได้คือเก่าครับ
คอยเขาเบิ่งตัวจริงกันเนาะ
ครับ
นะครับแต่ว่าเพิ่นโครงสร้างเพิ่นดีพี่น้องครับโครงสร้างดีหนาใหญ่ดี
ครับ ครับ
สำหรับแม่ดอกอ้อตัวนี้ มาเบิ้งนะครับตัวสุดท้ายกันนะครับที่ว่าเป็นควายสาวน้อยสาวสวยเนาะ
ครับ
อันนี้ไม่ซื้อมาเลยพี่
อ่าน้องบิ๊กไฟครับ
น้องบิ๊กไฟเป็นลูกสาวของ
ลูกสาวของแม่ล้านห้าแสน
แม่เพิ่นเป็นสายล้านห้าแสน
แม่นครับแม่ล้านห้าแสนสูงร้อยสี่สิบสี่กระดูกใหญ่กระดูกดีครับ
พ่ออะไรครับนี่
พอเป็นพอบิ๊กอุทัยครับ
เป็นลูกสาวบิ๊กอุทัย
ครับควายหน่อยแปดเดือน
แปดเดือน
แม่นครับแต่ดอกเขาเพิ่นใหญ่ครับครับ
โอ้ดอกเขาใหญ่เนาะ
มีใบมีหลอดครบครับ
อันนี้เอกสารครบ
แม่นครับ
มีที่มาที่ไปชัดเจน
มีที่มาที่ไปชัดเจนครับ
นะครับผมสูงไรนะพี่
ครับ สูงตอนนี้น่ะสี่ร้อยยี่สิบห้าได้ครับ
ก็คือบ้านในวัด
ครับบ่ทันได้วัดครับแต่ว่ามาแรกๆเนี่ยประมาณร้อยยี่สิบสี่แต่เพิ่นมันเนื้อหนังเต็มดีอยู่นี่นะครับ
ก็คือหนาจะร้อยยี่สิบห้าบวกกันเนาะ
แม่นครับหนาสี่ร้อยยี่สิบห้าบวก
ไว้หน่อยแปดเดือน
แม่นครับ
แต่ว่ามาดีแห้ง
ครับ
เบิ้งดอกเขาเพิ่นป่านข้อยผูพี่น้องครับเบิ้ง
ครับหนาเขาหนากระบาลเปิดดีครับ
ดอก ดอกเขาใหญ่
ครับ
หวนคูซองทางมีครบ นะครับอกเผานี่ใหญ่เลยนะพี่เนาะ
แม่นครับโอ้เผาใหญ่ครับ
คอขาดี
ครับคอขาดีขาใหญ่กระดูกใหญ่ครับ
ก็คือนี่ก็อนาคตก็สิปั้น
ครับ
แต่ว่าพี่น้องเห็นแล้วมักนั่งว่าคอย
แม่นครับ
สีแบ่งให้เรา
แม่นครับ
นะครับผมอ่ะเบิ้งท้ายเพิ่นยกสูงนะครับท้ายใหญ่ดี
ครับ
ควายน้อยแปดเดือน
หนาครับ ครับ
หนาตึ๊บนะครับ
ครับ
อ่ะโครงสร้างของเพิ่นพี่น้องครับนมซีเต่า
ครับ
คอขานี่ใหญ่นะครับคอขาใหญ่เลย นะครับสำหรับลูกสาวบิวไทยตัวนี้
ครับ
อันนี้มีราคาไปป่ะครับนี่
มีครับพี่
เปิดไลน์นี่พี่
เปิดไป สิบเก้าสิบเก้าหมื่นครับ
แสนเก้าหมื่นเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
สำหรับลูกสาวบิวไทยตัวนี้
ครับผม
มีเอกสารครบ
เอกสารครบครับ
คอยเข้ามาตรวจสอบมาเบิ่งตัวจริงกัน
ครับ
นะครับเน้นชมตัวจริงกันทุกตัวเนาะ
แม่นครับลูกมามา
เอาบอกเบอร์โทรศัพท์ไปอีกรอบนึงครับพี่
เอ่อศูนย์เก้าหกครับ สามเก้าห้า สามหกห้าหนึ่งครับโจนะครับ
ของพี่โจ
ครับผมคอกควายงามจอเจริญทรัพย์ครับ
ที่ตั้งเฮาอยู่
อยู่ที่ บ้านโนนศิลาทองตำบลบ้านเจียงอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิครับ
นะครับผมนอก มันนี่ก็มีกันที่ว่าเปิดราคาก็หลายตัวเนาะ
ครับผมครับ
บ่ว่าจะเป็นควายสาวน้อยแม่ลูก
ครับ
แล้วก็มีพันธุ์ใหญ่ก็มี
ครับผมครับ
ที่ว่าสูงร้อยสี่สิบเก้า
ครับผมครับ
นะครับนอกจากที่มีควายงามแล้วมันนี่ก็มีอ่าน้ำเข่าควายควายงามเหมือนกัน
แม่นครับน้ำเขาควายงามเพื่อกันครับ
เป็นควายสาว
ครับควายสาว
จากของไผ่
จากของ ของพี่นามรพิพัฒน์ครับ
พี่นามและพี่พัฒน์
ครับเพิ่น
ซึ่ง
พี่นามรพิพัฒน์เพิ่นเพิ่นเอามาไว้ครับเอ่อพี่บินบลบือครับเซียนบินบลบือครับ
ครับผม
ครับบัดที่นี่เพิ่นก็เห็นว่าเออเป็นพรรคเป็นพวกกันเพิ่นก็เลยได้แบ่งปันให้มาเลี้ยง
มื่อนี้ก็เปิดแบ่งกันอยู่หลายตัวนะครับผมมักตัวใดก็ค่อยเขาเบิ้งตัวจริงนะพี่เนาะ
ครับ ครับครับ
นะครับผมอาสาคิดนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะผมขันมีความงามราคาดี กับสภาพพี่น้องเบิ้งมาชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับตามเลยแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องชาพ่อเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ